มานี้นี่คือปลูกประมาณกี่ปีครับพี่
ตรงนี้25 ปี ทุเรียนถ้าปลูกใหม่ต้องรดน้ำบ่อย ทุกวันได้ยิ่งดี ขอให้รดทุกวันอย่างนั้นก็เว้น1วัน ปัญหาคือเชื้อราค่ะ <laughs> ไฟท็อปหรือว่าเน่าคอดินลงรากนี่ยังเป็นปัญหาแบบหลักๆอยู่ของที่นี่ แก้ก็ยังไม่จบ ทุเรียนปลูกใหม่อย่าพยายามเอาเคมีไปให้เธอกิน ถ้าเป็นขี้วัวในคอกไม่แนะนำให้เอามาใส่ ถ้าเป็นขี้ไก่ในคอกก็ไม่แนะนำให้เอามาใส่
สวัสดีครับทุกคนชาวเกษตร เอฟอช ทุกท่านวันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาที่ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพาทุกท่านเดินทางมายังสวนทุเรียนภูเขาไฟมาถามเทคนิคถามทริคดีๆกับพี่เจ้าของสวนว่าปลูกทุเรียนยังไงให้ได้ผลผลิตดีผลผลิตไม่แตกต่างจากทุเรียนเมืองจันทร์ไม่แตกต่างจากทุเรียนเมืองระยองแล้วที่สำคัญเป็นทุเรียนภูเขาไฟที่รสชาติดีอร่อยและเป็นที่ต้องการของตลาดวันนี้เราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่คนนี้กันเลยเชิญครับ พี่สุภาพรทำไมผมไม่เห็นพี่ทำเป็นเนินเหมือนที่อื่นเขาทำอะครับ
มันก็ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่อะค่ะ การยกโคกมันไม่ได้อยู่ในที่ที่น้ำท่วมหรือกักน้ำยากก็เลยไม่ได้ทำ
อ๋อ ถ้าเราจะเอาลูกอะพี่สุภาพรแล้วเราสมมติว่ามันเป็นต้นปีแรกอะเราจะประเมินผลได้ยังไงวัดผลได้ยังไงว่าเราจะเอาไว้กี่ลูก
ประเมินตามกิ่งตามกำลังต้นแล้วก็ใบค่ะ
ตามกำลัง
ถ้าต้นไหนใบดีเราก็จะแบกลูกเยอะหน่อย ต้นไหนใบไม่ดีเราก็จะเอาไว้แค่สมต้น
อย่างนี้กี่ปีแล้วครับ
ตรงเนี้ย25 ปีแล้วค่ะ
โอ
มันถึงจะเป็นต้นแก่
้ อันนี้เป็นทุเรียน
หมอนทองค่ะ
หมอนทองมันแยกออกไหมครับว่าอันนี้คือหมอนทองศรีสะเกษนะนี้หมอนทองจันนะนี่หมอนทองหรือว่าแบบหมอนทองพันธุ์เดียวกันเลยพี่
ต้นพันธุ์นี้ของจันทบุรีหมดค่ะ
อ๋อก็คือมาจากจันทบุรี
<laughs> ใช่ หมอนทองภูเขาไฟอ่ะมันไม่มีหรอกค่ะ ต้นพันธุ์น่ะ ต้นพันธุ์จริงๆมาจากจันทบุรีใต้ชุมพร
<laughs>
แต่ว่า ถ้าเป็นหมอนทองดินภูเขาไฟอ่ะ อันนั้นใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่พันธุ์ภูเขาไฟไม่มีนะคะไม่มีค่ะ
ไม่มี <laughs> แล้วรสชาติล่ะพี่แตกต่างจากทุเรียนภาคกลางหรือทุเรียนทางตะวันออกยังไงฮะ
ให้สรุปด้วยตัวเองทั้งที่ประสบการณ์ที่กินมาหลายๆที่นะคะ
ครับ
สรุปคือว่าน่าจะเป็นจากดิน อาหารในดินที่นี่ก็จะอุดมสมบูรณ์
อ๋อ
มากพอสมควร เพราะว่าเราจะไม่ได้เติมอาหารมากสักเท่าไหร่ทางดิน ต้นเขาก็สมบูรณ์ดีโตไวกว่าที่อื่น
แล้วปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยทุเรียนพี่
ปัญหาคือเชื้อราค่ะ <laughs> ไฟท็อปหรือว่าเน่าคอดินลงรากนี่ยังเป็นปัญหาแบบหลักๆอยู่ของที่นี่
อ๋อ
แก้ก็ยังไม่จบสักเท่าไหร่
หลังจากพี่ที่ได้รู้จัก A-Force มาแล้วแล้วพี่เอา A-Force มาใช้กับตัวทุเรียนเนี่ยอยากถามจากใจเกษตรกรจริงๆว่ามีความประทับใจถ้าคะแนนเต็ม10เนี่ย พี่สุภาพรเนี่ยให้ A-Force พูดถึง A-Force เนี่ยเท่าไหร่
ถ้าจะให้เต็ม10เนาะมันก็จะเกินไปไหมเอาแค่8หรือ9แล้วกัน <laughs> เพราะว่าเท่าที่ใช้ก็คือเราจะไม่ใช้อย่างอื่นถ้าเทียบกันกับใช้ตัวอื่นแล้ว
โอ้8 หรือ 9 ครับ
ถังพ่นยาจะมีความเหนียวถ้าเราใช้ยาที่เกี่ยวกับยาเป็นน้ำมันหรือว่าพวกออยล์ร่วมด้วย แต่หลังจากถ้าเราใช้พวกนี้ถ้าเติม A-Force ลงไปก่อนเติมยาพวกนั้นก็ไม่มีค่ะยาจะตกตะกอนน้อยมากตกตะกอนน้อยมากแล้วก็ถังพ่นยานี่ก็จะแห้งสายพ่นยาแห้งหัวฉีดแห้งไม่มีน้ำมันที่จะแบบ
อ๋อ
คราบของยาที่จะมาเยิ้มติดอยู่อันนี้คือประทับใจที่สุด
พี่เป็นลูกค้า A-Force มากี่ปีแล้วพี่
ตั้งแต่เห็นน้องกุ้งโฆษณา
โอ้นะครับถ้าแฟนเพจของเราที่ติดตามคุณกุ้งก็น่าจะประมาณ
ค่ะ <laughs>
6-7 ปีใช่ครับ
ฝากบอกคิดถึงน้องกุ้งด้วยนะคะไม่เคยได้คุยกันหลายปีแล้วค่ะ <laughs> เห็นน้องกุ้งโฆษณาเพราะว่ากุ้งทำส้มโอส่งนอกตอนนั้นก็ลองใช้ร่วมกันแล้วก็ยังมาเห็นคลิปของเจ๊เม่าที่ทำที่จังหวัดตราดแล้วก็
ครับ
ยังมีคนใช้เนาะ เราก็ใช้ติดมาตลอดคือใช้ตัวอื่นแล้วมันไม่เร็วเหมือนเอฟอร์ส
ครับ A-Force เนี่ยเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยผมอยากจะแบบคือเปรียบเทียบอะครับกับตัวอื่นพี่เคยใช้ไหมสารจับใบตัวอื่นที่
ใช้ค่ะตามท้องตลาดทั่วไปใช้หมดแทบทุกตัวแต่ถ้าเทียบกันแล้วมันสู้ A-Force ไม่ได้
โอ้โห คือถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพพี่ก็
ค่ะ
ยังยืนยันการันตีว่า
ค่ะ
ตัว A-Force เนี่ยยังโอเค
ยังโอเคค่ะเพราะว่าจะเร็วกว่าในการชะล้างของฝนหรืออะไรอย่างนี้ถ้าสมมติว่าพ่นเนี่ยอีก30นาทีหรือ20นาทีฝนตกเราก็ยังวางใจได้บ้างมาสังเกตดูแล้วว่า มันยังเหมือนว่าภายใน1อาทิตย์เหมือนอย่างว่าต้นไม้ได้รับอาหารไปนะอะไรอย่างนี้เราก็เลยมั่นใจแล้วก็ใช้มาตลอดเราก็จะแก้วิกฤตเรื่องช่วงทุเรียนรัดใบอ่อนช่วงลูกกำลังร่วงได้เร็วถ้าเวลาเราเติมอาหาร
ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นบาดาลแต่ว่าใช้ระบบโซลาร์เซลล์ดูดขึ้น แต่เวลารดสวนเราก็จะใช้ปั๊ม
น้ำนี่คือมีปัญหาไหมพี่
บาดาล ไม่มีค่ะเพราะว่า บาดาลที่นี่ไม่ลึกไม่ถึง 70-80 เมตรอันนี้แค่50กว่าเมตร
อ๋อ อ๋อ
ยังอยู่ในชั้นดินที่ อันนี้อยู่ บางเจ้านะจะเจาะถึง100เมตร 90 เมตร อันนั้นน่ะน่าจะมีปัญหา
ปกติพี่จะให้ปุ๋ยทางใบไหมครับ
ให้ค่ะ หลักๆนี่ใช้ของบริษัททั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพนี่ใช้
อ๋อ
เอฟอส ตัวเดียว
อ๋อ
อย่างอื่นไม่ได้ใช้ ถังพ่นยาจะแห้ง อันนี้จะการันตีเรื่องถังพ่นยาเลย ให้ลูกค้าท่านอื่นดูได้เลยว่ามันไม่มีการเหนียวอยู่ ในขอบถัง หรือว่าอยู่ในถังเลย
อืม
จะแห้ง เนี่ยจะไม่มีเวลาเราจับไปอย่างเงี้ยมันจะไม่เหนียว ไม่เป็นน้ำมัน ถ้าเราใช้ยาจับใบตัวอื่นนี่ มันจะขึ้นน้ำมันเป็นฝาบนน้ำนี่เลย แล้วก็จะเหนียว
แล้วลงมาตัดอย่างเงี้ยเขาเหมาแบบเป็นต้นหรือว่าเขาเหมาเป็นลูก
เหมาเป็นกิโลค่ะ อยู่ที่การคุยกัน เขาก็จะซื้อแบบว่า ABC AB ราคานี้ ราคานี้ แล้วก็จะเป็นราคารวม
อืม
ABC ราคานี้
อืม
เขาก็จะเสนอราคาให้เรา เราจะให้เขาตัดราคาไหน
อันนี้คือไฟท็อปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้รักษาหายแล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่หายสนิทเราจะต้องทำใหม่อีก
ยังไม่หายสนิท
แต่ทุกครั้งที่ทายาก็ต้องเอาผสม เอฟอส รวมด้วยทุกครั้งเนี่ยมันจะเริ่มจะต้องทำอีก บางทีแห้งจากตรงนั้นก็มาขึ้นที่ใหม่ เป็นตั้งแต่ปีที่แล้วก็รักษามาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่หายสนิทดีสักที ใช้ยาหลายตัวสลับกลุ่มกัน คือถ้ารอบต้นนี้ก็ต้องล้มทิ้ง
แล้วผมเห็นเขาอัดเข็มมาพี่ที่แบบมีเข็มอัดยา
แต่ก่อนนี้ก็เคยฝังอยู่นะคะ
เออ
อาจไปบางทีก็รักษาไปแล้วติดลูก พอปล่อยให้ติดลูกปี2ปีตาย
อ๋อ
ก็เลย
ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มค่ะ ไม่ไหว เพราะว่ายาแพง ไม่ใช่ยาถูกๆ ยาเชื้อรานี่แพงมาก มันไม่ใช่ฝังครั้งเดียวแล้วมันหายไงคะ
อืม
มันจะต้องฝังอยู่ตลอด 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือน พูดถึงฝังเข็มทั้งปี
พอดูเหมือนหายแล้วให้ลูกก็
ค่ะ
กลับมาตาย
ให้ลูกแล้วก็น็อก
อ่า
เจ๊ง อันนี้นี่ปีหน้าก็ต้องตัดยอดลงอีก
อ๋อ
ตัด ที่นี่จะตัดค่ะ จะไม่ให้สูง มันดูแลยาก แล้วก็เปลืองยา เปลืองอาหาร
ใช่
เปลืองยา
ฉีดน่าจะยาก
ใช่ค่ะ ยาก ทุเรียนถ้าปลูกใหม่ต้องรดน้ำบ่อย ทุกวันได้ยิ่งดี ขอให้รดทุกวัน อย่างนั้นก็เว้น1วัน ที่เราจะต้องรดน้ำ
อ๋อ
เพราะว่าทุเรียนปลูกใหม่มันเหี่ยวไว
ดินมีผลมากไหมพี่
ดินก็มีส่วนนะคะ ก็ลองก้นหลุมหน่อย เอายารองก้นหลุมหน่อย
ยาหมายถึงว่า
ยาเชื้อรากับยา กันแมลง
ดูเขาปลูกเหมือนง่ายมากเลยเนาะ
ง่ายค่ะ ไม่ยาก แต่ว่าทุเรียนปลูกใหม่อย่าพยายามเอาเคมีไปให้เธอกิน ถ้าเป็นขี้วัวในคอกไม่แนะนำให้เอามาใส่ ถ้าเป็นขี้ไก่ในคอกก็ไม่แนะนำให้เอามาใส่ อินทรีย์ประเภทนั้นก็ไม่แนะนำไม่ให้เอามาใส่
อินทรีย์ที่ว่าก็คืออินทรีย์ที่เขาอัดเม็ดขายตามท้องตลาด
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อย
ค่ะ พอเราปลูกได้รดน้ำไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง มองเห็นเนี่ย ตุ่มตายอดแบบเนี้ยมาเนี่ย เนี่ย เราก็เริ่มใส่ปุ๋ยเขาก็จะเริ่ม
ให้ปุ๋ยได้เลย
ค่ะ แล้วเราก็รดน้ำเขาก็จะได้กินอาหารแต่เวลาที่เราจะปลูกอ่ะเราก็ต้องดูก่อนว่า ตอนเราปลูกอ่ะ รากที่ใต้ก้นถุงน่ะมันม้วนไหมมันขดไหม ถ้าเห็นแบบนั้นตัดออกเลย ไม่ต้องกลัวมันตายหรอกค่ะไม่ตายหรอกถ้าเราจะปลูกต้นไม้อ่ะเราก็ต้องมีการเตรียมก่อนนะคุณมียาเชื้อรารองก้นหลุมหน่อยไหมมียากันแมลงหน่อยไหม
ปีที่แล้วแกบอกว่า15ตัน15ไร่ตกไร่ละตัน
ตันละเท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้วเหรอคะ
กิโลละ 70บาท
กิโล70 บาท
กิโลละ70บาท
15 ตัน
15,000 กิโล ล้านกว่าบาทต่อปี
ปีที่แล้วนี่ได้140 บาท
โอ้หนึ่งเท่านั้นหมายถึงปีที่แล้วเกือบ2ล้าน
เนี่ยปีนี้
ปีนี้
ตัดวันที่19พฤษภาใช่ค่ะ
แต่
เราไล่มานะพี่ก็บอกว่าโดยประมาณ15ตัน15ตันเนี่ยมันก็ประมาณ 15,000 กิโล กิโลละ70บาทถ้ากิโลละ70บาทมันตกล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาทค่ายา 500,000 นั่นหมายถึงว่าค่าแรงเนี่ยแค่ 500,000 ต่อปีถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเอาเรื่องนะ
ทำพอ
ไหนจะ
แต่ปีที่แล้วได้ 140
ตี แต่ถ้าปีแล้วแต่ปีที่แล้วราคาดี
ปี นี้140
ถ้าปีนี้ร้อย
ปีที่แล้วได้ มี150กับ125สองราคา
ตีไปไม่หลุดล้านแต่ว่าค่าปุ๋ยค่ายาก็เอาเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ
ครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ เอฟอส และปุ๋ยน้ำแกรมมาทูขอขอบคุณคุณพี่สุภาพรที่ให้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษทางบริษัทของเราก็มอบผลิตภัณฑ์ดีๆครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ เอฟอส สารเสริมประสิทธิภาพแล้วก็ปุ๋ยน้ำแกรมมาทูตราจอมยุทธรวมถึง C4 แล้วก็เอ็มมาชุดใหญ่ให้กับพี่สุภาพรไว้ใช้เป็นกำลังใจในการทำเกษตรกรต่อไปครับ
เอฟอสเยี่ยมค่ะ